มนต์ ทุกท่านเข้าใจ หรือว่าทุกวันก็ ต้องกล่าวถึงคุณพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ใช่ว่าไปวันนี้สวดโน่นวันนี้สวดนี่ทุกวันเช้าก็สวด ระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เย็นก็สวด อันนี้เป็นการระลึก ถ้าได้ทั้งวัน จิตเราที่ฟุ้งซ่านปรุงแต่งคิดมาก ก็ย่อมสงบเยือกเย็นเป็นสมาธิเพราะมีสรณะที่พึ่งทางจิตทางใจ ถ้าไม่มีจิตมันก็ปรุงฟุ้งซ่านไปเป็นสิ่งที่ห้ามได้ยาก เพราะฉะนั้นจึงหาหลักหรือว่าหลักจิตหลักใจ ไม่ใช่ว่าคิด ปรุงแต่งฟุ้งซ่านไปตามสัญญาอารมณ์นั่นแหละเป็นคน ภาษาชาวบ้านเรียกว่า ปุถุชนคนหนาหาความ สงบได้ยากคิดไปแต่เรื่อง วัตถุเข้าของเงินทองลูกๆหลานๆบ้านช่อง คือตามอำนาจของ กิเลส ไม่ยอม แก้จริตไม่แก้นิสัย คนเคยคิดมากก็คิดอยู่นั่นแหละบางทีก็ คิดมันได้ทั้งคืนทั้งวัน นั่นเป็นคนนิสัยไม่มีสติ เผลอทั้งวันทั้งคืน ขาดสรณะที่พึ่งเพราะฉะนั้นต้องมาฝึกอบรมจิต ทุกท่านเข้าใจเลยว่าที่มาเนี่ยฝึกจิตให้รู้จัก พระคุณอันสำคัญที่ทางเป็นที่พึ่งที่สำคัญสุดๆก็คือ พุทธ รัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะอันนี้เป็นแก้ว รัตนะก็คือแก้วนะอันประเสริฐ พวกเราเกิดมาแล้วถ้าไม่มีอย่างนี้ แสดงว่าจิตของเราขาดที่พึ่งทางจิตก็มีแต่เรื่องเดือดร้อนเศร้าหมอง เป็นทุกข์อยู่นั่นแหละวันวันหนึ่งเอาเดี๋ยวก็โลภเข้ามาโกรธเข้ามาหลงเข้ามา จิตก็เลยเศร้าหมองเป็นทุกข์ <coughs> ที่จะแก้ได้ก็อย่างนี้แหละพวกเรามา ทำความเพียร พยายาม ทำ จิตให้สงบเยือกเย็นเป็นสมาธิ แต่ธรรมดาจิตที่มาฝึกฝน ก็ต้องมีความอดทนหน่อยแหละมาใหม่ๆก็ใจมันไปตาม วัตถุภายนอกมาก เพราะมันชินมันคิดไปโน่นคิดไปนี่ ส่วนมากกายอยู่นี่ใจมันอยู่บ้าน หรือการงานมีอะไรก็ปรุงไปคิดไปโน่นแล้ว บางทีนั่งอยู่นี่บางทีก็ไปแล้ว ไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัว ถึงให้มีสติเป็นไปในกายพิจารณากาย <coughs> ทุกคนจะสบายใจได้ก็ ให้มีสติ ถ้าเผลอแล้วไปแล้ว <coughs> ฟุ้งซ่านปรุงแต่ง ทุกคนเป็นนิสัยเลยว่าถ้าไม่ได้คิด <coughs> ก็ถือว่า บางคนก็บอกโอ้ไม่คิดมันก็ตายแล้วเด็ไม่ตาย <coughs> ถ้าหากว่าตั้งใจบำเพ็ญจริงๆแล้ว คนมีความเพียรจริงๆแล้ว ก็พยายาม <coughs> ขจัดตัดความทุกข์ได้ วิริเยนะทุกขมัจเจติ <coughs> ถ้าท่าน มีความภาคเพียรเอาจริงเอาจังก็พ้นทุกข์ได้ไม่ต้องสงสัย แต่นี่ไม่อย่างนั้นน่ะ เอาไปตามอำนาจ ของกิเลสตลอดเวลา เดี๋ยวก็โน่นเดี๋ยวก็นี่คิด สิ่งที่พระพุทธเจ้าห้ามไปทำตามแต่กิเลสตัวเอง ฟุ้งนี่แหละสำคัญที่ว่าทำไมต้องฟุ้ง เราต้องหาเหตุอะเหตุมันไม่บอก มันปริโภทกังวลเรื่องงานเรื่องการเรื่องโน่นเรื่องนี่เรื่องอะไรต่ออะไร ไม่จบซะหรอกมนุษย์นี่หาเรื่อง ใส่ตัวเองตลอดเวลา ที่จะมา สงสารตนเองบ้าง คำว่าสงสารก็คืออย่าไปตาม สัญญาอารมณ์ เราจะได้เห็นนะว่าอ๋อที่เรายับยั้งมีสติตั้ง มั่น ไม่หวั่นไหวตามโลกธรรมอ๋อนี่เอง เป็นความสงบ เป็น อานิสงส์มากไม่มีประมาณ ที่จิตใจเป็นสมาธิตั้งมั่นไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรมอันนี้แหละที่จะนำออกจากทุกข์ แต่เดี๋ยวนี้คนมันวิ่งหาทุกข์วิ่งไปแล้วนี่คิดไปแล้ววันนี้ไปโน่นวันนี้ไปนี่ ฟุ้งไปอยู่งั้นแหละ จะไปอยู่วัดก็กำหนดก่อนว่าวันนี้ก็ต้องอยู่อย่างนี้วันหน้ากูจะไปอย่างนั้นไปอย่างนั้นไปไปแล้ว วางไว้หมดแล้ว แต่จริงๆแล้วถ้าไปอยู่ปฏิบัติขัดเกลาจริงๆไม่มีคำว่า กำหนดวันนั้นจะต้องอย่างนั้นวันนี้ไม่เอาแล้ว มีกำหนดจิตเท่านั้นเนี่ยให้อยู่ สงบเยือกเย็นเป็นสมาธิ สงบจิตสงบใจ คือระลึกรู้ตัวอยู่เสมอ พยายามละไม่เผลอไม่ส่งจิตไปตามสัญญาอารมณ์ สัญญามันจะหมายโน่นนี่เรื่องโน่นเรื่องนี่อดีตบ้างอนาคตบ้าง จริงๆแล้วนี่ต้องกำหนดอยู่ปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ก็เนี่ยเดี๋ยวนี้นะขณะนี้เนี่ยฟังอยู่เดี๋ยวนี้นะเอากำหนดระลึกรู้รู้รู้อยู่ แล้วสติเราที่ไม่เคยมีก็จะเกิดจะมีจะบริบูรณ์เป็นผู้มีสติดี แต่ถ้าเผลอทุกวันน่ะมันก็เป็นชินเคยไปเลยเนี่ยไม่ได้ดีขึ้นน่ะมาอยู่100 ปีก็ไม่มีดีขึ้นได้ เพราะไม่ได้เอา จริงเอาจัง ไม่ตั้งสติไม่มีความภาคความเพียร นี่แหละที่ว่าโอ้คนที่มีศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญาเพราะท่าน เป็นผู้มีความ <coughs> ตั้งใจจริง ไม่ได้มีเลาะแหละเลาะแหละหรือว่าพูดมากคุยมากไม่ใช่ คุยมากๆไม่ใช่นัก ปฏิบัติธรรม พูดน้อยสมัยก่อนอยู่กับหลวงปู่วันหนึ่งท่านไม่พูดไม่คุยหลับตา ให้ดู ท่าน ทำให้ดูเลย ส่วนมากท่านไม่เทศหรอก ลูกศิษย์ลูกหามาท่านก็หลับตาเฉย กำหนดจิตกำหนดใจแต่คนคิดว่าท่านหลับนะแต่ไม่ใช่ใจท่านสว่างโล่ตลอดเวลา พวกเราไม่รู้เรื่องอะไรกันนึกว่าโอ้หลวงปู่หลับ ไม่ใช่ตื่น อยู่ทั้งทุกขณะลมหายใจท่านไม่มีเผลอมีสติบริบูรณ์นั่นเรียกว่าพระอริยะเจ้าพระอรหันต์ แต่พวกเรานั้นโอ้ย เอาอยู่งั้นแหละคิดฟุ้งซ่านปรุงแต่งคิดดีคิดไม่ดีคิดหาเรื่องคนโน้นคนนี้ว่าคนโน้นด่าคนนี้ มันเป็นเพ่งโทษโกรธกันน่ะมันบาป อันนั้นเราไม่มีศีลเนี่ยภาวนาไม่สงบแน่นอน ถ้าคนเพ่งโทษโกรธกันเนี่ยโอ้ลงนรกทุกขณะลมหายใจ แต่ถ้าเราสำรวมระวังกาย ให้เรียบร้อยวาจาเรียบร้อย ถือว่าเป็นผู้มีศีล ศีลดีสมาธิ ความตั้งใจมั่นไม่ต้องสงสัย จะต้องได้ให้เห็นอานิสงส์เต็มบริบูรณ์ จิตสงบเยือกเย็นเป็นสมาธิได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้อง เพียรพยายามให้มากทำให้มาก สำรวมกายของเราให้เรียบร้อยก็ไม่ได้ยากอะไรนี่ ไม่ไปฆ่าสัตว์ไม่ไปลักทรัพย์ไม่พูดผิดในกามนี่ก็เป็น ศีลทางกายวาจา วาจาเราก็ไม่พูด <coughs> ไม่พูดมากก็ดีแล้วพูดปดพูดส่อเสียดเพ้อเจ้อเดือไหลก็บาป ก็ไม่ต้องพูดนะ สำรวมระวังรักษาพิจารณากายสติเป็นไปในกาย อันนี้ก็ทำให้สบายแล้ว นี่ต้องการความสุขความสบายที่แท้จริง คือถ้าหากเราไม่ได้หนีจากกาย ก็มีความสุขความสบายอยู่อย่างนั้นนะแต่นี่เราคิดไปมากไปทางอื่นนู่น คิดฟุ้งปรุงไป ไม่ใช่แต่เฉพาะโลกเมืองไทยโลกนอกเมืองไทยคิดไปทั่วโลก มันก็เป็นทุกข์เป็นโศกเป็นโรคหัวใจเป็นเรียกว่าโรคจิตโรคใจ แก้ยาก พวกนั้นแก้ยาก เพราะมันฟุ้งเหลือเกินปรุงไปมันทั้งวันทั้งคืน กว่าจะหลับได้ก็5 ทุ่ม 6 ทุ่มเพราะฟุ้งมาก ฟุ้งไปเรื่องโน่นเรื่องนี้อดีตพอผ่านมาก็ยังคิดไป ไม่รู้จะคิดไปทำไมมันไม่มีประโยชน์อะไร ผ่านแล้วก็แล้วไปดิก็เหมือนเราถ่ายแล้วล้างล้างก็ล้างมันสะอาดไปแล้ว ยังจะไปคิดเสียดายมันก็ไม่ได้แล้ว น้ำลายถุยไปแล้วก็แล้วไปดินี่ไปคิดเอากลับขึ้นมาไม่ได้ ยังเราเห็นว่ามันมีโทษทั้งนั้น แล้วก็แก้กันไปปัจจุบันนี่แหละที่ว่า ให้รู้ทุกขณะลมหายใจอารมณ์หายใจเข้าออกมีให้รู้ดูเลย นี่แหละที่จะเห็นว่าอ๋อคนเรา อายุมันไม่ถึง100 ปีหรอก เร่ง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 ทำคุณงามความดี อย่าให้มันเสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนาถือว่าเลิศที่สุดแล้วเกิดมาดี อย่า ให้ขาดทุน พยายามสั่งสมบุญให้มากๆบุญที่เรา สั่งสมอยู่ทุกวันนี้ก็ทานะปรมีสัมปันโนอิติปิโสภควา อันนี้แหละพยายามทำให้ดีๆยิ่งขึ้น ทานะอุปบารมีทานะปรมัตถบารมีให้สูงไปเลยใจสูงไปเรื่อย ศีลก็เหมือนกันรักษาไป ศีลที่ยิ่งก็ ท่านที่ไม่เสียดายชีวิตนั่นแหละภาวนาปฏิบัติไปตายก็เป็นตาย ยังจะมานั่งไปนิดเดียวกลัวนั่งขาเจ็บนิดเดียวก็กลัวตายอย่างเงี้ยไม่ได้มอบเลยถวายเลยพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยนั่ง โอ้ย ไม่ใช่ชั่วโมงหนึ่งหรอกเดี๋ยวนี้นั่งคุยกันก็โอ้เมื่อคืนในฉันนั่งได้ชั่วโมงหนึ่งโอ้โหมันอายเทวดาท่านนั่งได้ทั้ง ท่านนั่งยังไม่พูดถึงเลย บางทีก็นู่นแหละ24 ชั่วโมงบางทีก็2 วัน 3 วัน 4 วัน 5 วันท่านนั่ง เป็นหลักเป็นต่อไม่เห็นเป็นไร ไม่เห็นตายเท่านี้แหละ ก็นั่งภาวนาไปกลัวตายก็เลยไม่ได้รับความสุขที่แท้จริง ก็เลยไม่ได้ความสงบโดยปรุงแต่งคิดแต่บ้าบ้าบอไป คือคิดอะไรที่มันไม่พุทธเจ้าห้ามไปทำตามแต่กิเลสตัวเอง ในส่วนมากเป็นอย่างนั้นฝ่าฝืนเหลือเกินพระธรรมวินัย ถ้าหากเราตั้งใจสำรวมระวังกายเรียบร้อยวาจาเรียบร้อย ใจนะ ก็สงบเยือกเย็น ไม่มีอะไรที่จะไม่สงบ เพราะว่าพวกเรา ทำตามธรรมตามวินัยใจก็สงบได้ นี่ฝ่าฝืนห้ามไม่ให้ไปคุยคุกคีกันกับคุย พูดมันทั้งวันทั้งคืนอ้าวคุกคีกัน ชอบเหลือเกินพูดมากก็เป็นทุกข์ พูดไปเรื่องอะไรต่ออะไรไม่มี ภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าโอ้ ไม่มีสาระประโยชน์กันสารอะไรไม่มี การคลุกคลีกันนี่ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยไม่ใช่วิสัยของสมณะ ถ้าเป็นพระจริงท่านไม่เอา ท่านไม่ไปนั่งคุยกันให้เสียเวลา มีแต่ตั้งหน้าตั้งตาเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาแผ่เมตตา นั่นแหละเป็นหน้าที่ของพระ ภิกษุสามเณรผู้ใด ตั้งใจกระทำบำเพ็ญคุณงามความดีทำความเพียรเร่งความเพียรแล้ว ท่านก็เจริญรุ่งเรืองได้รู้แจ้งรู้จริงในสัจธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า ที่ยังไม่เกิดศรัทธา <coughs> ก็เกิดศรัทธา ที่ยังไม่เกิด ไม่มีวิริยะความภาคความเพียรท่านก็มีความภาคความเพียร ชัดเจนขึ้นเพราะมีศรัทธาแล้วความเพียรก็เอาละมีสติดีขึ้นถ้าพูดถึงว่า ยังไม่รู้เรื่องเลยสติเป็นอะไรก็ไม่รู้ ก็ความระลึกรู้ตัวนั่นแหละรู้ตัวตลอดเวลาไม่เผลอ ถ้าคนเผลอไปไง ก็บางที ของตัวเองติดเนื้อติดตัวอยู่ก็วิ่งหากันแบบนั่นแหละเผลอแล้วทั้งๆที่ตัวเองก็ นี่แหละอยู่ตัวก็นั่นแหละอะไรทุกอย่างก็ มีครบแหละแต่ว่าหาอะไรไปรู้ มันหลงหลงลืมลืมปั๊มปั๊มเผลอเผลออยู่เรื่อยไอ้พวกนั้นเรียกว่าขาดสติ แล้วก็ชอบเพ่งโทษผู้อื่นด้วยพวกไม่มีสติเนี่ยมองไปว่าคนโน้นเอาบ้างคนนี้เอาบ้างเพ่งโทษเขาแล้ว แล้วก็ไปบาปเป็นกรรมหนักเข้าไปอีก พวกนั้นพวกไม่มีสติ ถ้าคนมีสตินี่โอ้ท่าน เดินก็งามนั่งก็งามพูดจาอะไรทุกอย่าง เป็นที่รักที่ชอบใจแก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย คือ เป็นผู้เรียบร้อยแล้วแหละ สำรวมระวังรักษากายของท่านเรียบร้อยวาจาเรียบร้อยเนี่ยแต่มีสติดีเป็นอย่างนี้ ถ้าเผลอสติก็เคยเห็นเนี่ยลองไปดูดิ โรงพยาบาลโรคจิตโรคจิตเวชอ่ะผีบ้านะ พวกที่ขาดสตินะมันก็ด่าเราละโอ้ผีบ้ามาแล้วแต่เขาก็ว่าเขาเป็นคนดีนะนะโอ้นั่นโน่นโน่นมาอีกแล้วบ้าหลวงพ่อเคยไปฉันบอก โอ้เขาต้องไปขังไว้ห้ามไม่ให้มาใกล้เดี๋ยวมันจะว่าพระที่ไปเนี่ยเป็นบ้าหมดตรงนั้น เดี๋ยวก็ไปสวดนั่นสวดนี่เอาแล้วมันก็บายเขาเลยไม่ให้มาใกล้อ่ะ มันเป็นอย่างนั้น คือคนมองคนอื่นว่าเป็นบ้าบ้าบ้านั่นน่ะมันก็ไม่รู้สึกตัวแล้วมันถึงได้พูดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพวกเราถ้า ตั้งใจสำรวมระวัง <coughs> มีสติสำรวมระวังกายเรียบร้อย นี่แหละศีลและกายเรียบร้อย วาจาเรียบร้อยก็มีศีลนะ ตั้งสติกำหนดจิตกำหนดใจไม่ให้เป็นไปตามอำนาจของกิเลส โลภเกิดขึ้นก็ไม่ทำ คือโลภเนี่ยมันจะเอาของใครของใครไม่ได้กลัวบาปกลัวกรรม ไม่เอาละ พยายามสำรวมรักษา ไม่ได้ไปโลภของเขา เวลาไปกระทบทางตาเห็นรูปเขา ไปหลงรักหลงชังไปโกรธเขาไม่เอาละ สำรวมระวังรักษามีสตินี่แหละสำรวมระวังรักษา กายวาจาถึงจะเรียบร้อยเรียบร้อยก็คือเป็นผู้มีศีล ถ้ามี ศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้วไม่ต้องสงสัย เราต้องมี สติได้ทำความภาคความเพียรเดินโยกมนั่งสมาธิภาวนา จิตเราก็สงบเยือกเย็นเป็นสมาธิมีปัญญารอบรู้ในกองสังขาร <coughs> ไม่ต้องสงสัยได้ ไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชาย ตระกูลต่ำตระกูลสูงคนยากจนคนแค้นคนรวยเศรษฐีมหาเศรษฐี ไม่ได้ว่าตระกูลต่ำตระกูลสูงแล้ว ถ้าตั้งใจจริงแล้ว ได้มรรคได้ผล ไม่มีอะไรมากันนอกจากกิเลสนี่แหละมากันเอาไว้ไม่ให้เราได้บุญได้กุศลไม่ได้มรรคได้ผลก็เพราะกิเลส เพราะฉะนั้นไอ้กิเลสเราก็รู้แล้วว่าตัวโลภมากๆนี่ก็กิเลสโกรธมากๆก็กิเลส แล้วเราจะไปสั่งสมมันทำไมก้อนทุกข์กองทุกข์กองกิเลส ชำระมันออกไป <coughs> จากจิตจากใจที่มัน เศร้าหมองมากๆเห็นอยู่มันเศร้าหมอง โกรธมากๆมันมีแต่ทุกข์ทั้งคืนทั้งวัน ถ้าไม่ทุกข์มีแต่จิตใจแผ่เมตตาไปแก้กันไป ต้องให้เห็นว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น ไม่มีใครหรอกที่จะไม่ตาย มันก็เจ็บเหมือนกันแก่เหมือนกัน เราก็ต้องสงสารแผ่เมตตาให้กันและกันอย่าได้ มีทุกข์ก็อย่าได้ทุกข์พ้นจากทุกข์ มีความสุขก็ขอให้พวกเจ้ามีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เราแผ่เมตตากันไปทุกวันทุกวันเนี่ยหาความโกรธไม่ได้ละไม่มีผูกพยาบาทอาฆาตจองเวร ถ้าไปคิดเรื่องโอ้ยมึงนะมึงนะอยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็เอาอีกแล้ว ถ้าไปจองเวรกันก็เป็นทุกข์นับภพนับชาติ ตามกันอยู่นั่นแหละ ต้องพยายามให้ แก้ จิตของเราอย่าได้ผูกพยาบาทอาฆาตจองเวร เพราะว่าเราเห็นโทษมันแล้วเดี๋ยวเกิดมาอีกเอาแล้วเป็นกันอีก บางทีนะ เกิดมายังไม่ได้รู้ว่าไอ้คนนี้มันอยู่ไหนอยู่ไหนล่ะเจอหน้าปุ๊บ <coughs> พยาบาทกันฆ่ากันอีกแล้ว มันเป็นกรรมอดีต เหมือนกับเพื่อนกัน เคยฆ่ากันแบบว่าด้วยเหตุที่ว่าเมามาก เมา ก็เป็นลูกศิษย์พระด้วยกันนั่นแหละ มันก็พอเมาแล้วมันก็ไม่มีสติมันก็เอากันอะไรทีนี้ แย่กันไปแย่กันมา โอ้ โมโหขึ้นมาฆ่ากันเลย ข้างหนึ่งก็โอ้ พอตายแล้วนั่นแหละมันก็มึงเด้อกูจะเกิดมาอาฆาตมึงละกูจะฆ่ามึงเหมือนกัน มึงทำร้ายกูกูจะเกิดมาไม่ได้ก็ไปเกิด ปุ๊บ ก็พอรู้เดียงสาก็ ไม่มีอะไรอะรับแต่มีดที่นั่นนะมึงจะรับมีดไม่ไงไปฆ่าคนนะมันบอกเลย ความใจเจ็บผูกใจเจ็บอาฆาตพยาบาทกันทั้งที่เป็นเพื่อนรักกันนะลูกศิษย์วัดหลวงพ่อลูกศิษย์หลวงพ่ออย่างนี้นะ อาจารย์เดียวกันเลยนะแต่ว่ามันเป็น บ้าเพราะไปกินเหล้าเมาแล้วฆ่ากันเอง เพราะฉะนั้นไอ้โทษของเมาเนี่ยโอ้โหหนัก ทีนี้ ก็ได้เวลา ไปแล้วทีนี้ไปเห็นหน้ามันโอ้ยคนนั้นมันแก่เฒ่า หลังคดหลังง่อมละไอ้คนมันอีกคนหนึ่งก็ยังเป็นเด็กอยู่ พอเห็นหน้ากันมันรู้แล้วไอ้คนนั้นมันก็ฉลาด รู้เลยระลึกได้เลยว่าเนี่ยมึง ไอ้คนนี้แหละ ต้องมาเกิดแล้ว ที่มันผูกใจอาฆาตพยาบาท ว่าจะต้องมาฆ่าก็ลงก้มกราบมันเลยบอกเอาละเพื่อนเอ้ย ไหนๆจะฆ่าก็พาไปหาอาจารย์ก่อนเถอะ ก็ชวนมันไปหาอาจารย์ ไปกราบครูบาอาจารย์ซะก่อนเถอะก่อนจะฆ่ากันอ่ะมันเดี๋ยวนี้เรายอมแล้วล่ะจะฆ่าก็ให้ฆ่าแต่จะฆ่าต่อหน้าหลวงพ่อเลยบอกไปหาหลวงพ่อ ผมก็เหมือนหลวงพ่อขันตีอย่างนี้แหละไปกราบท่านหน่อยเถอะบอกงั้น มากราบปุ๊บหลวงพ่อก็ เทศให้ เทศบอก พวกสูน้ำมัน ไม่เชื่อฟัง ชอบดื้อชอบไปพากันผิดศีลผิดธรรมกินเหล้าเมายา มันก็เลยขาดสติฆ่ากันเองแล้วก็ทีนี้เขาก็ขอเข้ามาขอกราบขอไหว้เอ้า ก็ให้ขอเข้ามากันในต่อหน้าเหมือนนั่นน่ะมันมีอย่างนี้แหละ มันก็เลยวางมีด กูไม่ฆ่ามึงแล้วนั่นเห็นไหม น้ำตาร่วงเลยไอ้คนนี้ก็กราบขอเข้ามากันหลวงพ่อนั่นแหละบอกว่ากราบขอเข้ามากันดีๆเนี่ยมันทำกันอย่างนี้แหละเพราะอะไรเพราะความประมาท ไปกินเหล้าหลวงพ่อห้ามไม่ฟัง มันก็ต้องเป็นอย่างนี้เมาแล้วมันก็ต้องเล่นกันให้เป็น โทษอย่างนี้โทษความเมา ตอนนั้นมันก็อโหสิกรรมให้กันและกันเพราะว่าครูบาอาจารย์ที่เคยสั่งเคยสอนเนี่ยทรมานได้ทันที จิตฟึบโอ้เอางั้นผมก็ไม่ทำแล้ววันนี้ก็กราบเอามึงฆ่าก็ฆ่าเลยฆ่าต่อหน้าหลวงปู่นี่แหละว่างั้น ก็ใครจะไปกล้าทำอะเนาะมันก็เลยอโหสิกรรมซึ่งกันและกันต่อไปอย่าได้มีความทุกข์ความลำบากอย่าได้ไปกินเหล้าเมายานี่แหละโทษ ของการ เมาดื่มสุราเมรัยเนี่ยมันโทษมากขนาดนั้นเพื่อนรักกันแท้ๆก็ฆ่ากันเลยล่ะเป็นโทษเป็นพิษเป็นภัยเพราะฉะนั้น ก็ถึงได้มี ข้อนี้เนี่ยสำคัญ ศีลห้าให้บริสุทธิ์บริบูรณ์เป็นสุขแต่ว่าทุกคนน่ะมันไม่ค่อยเอาหรอก ชอบอย่างนี้แหละกินจนตายแล้วเนี่ย กินแล้วก็ขับรถชนต้นไม้บ้างอะไรบ้างตกถนนทางบ้างเอาไปอย่างนั้นน่ะ นี่โทษมาก แต่คนทุกคน ถ้าเห็นโทษแล้ว เว้นเด็ดขาด ก็ถือว่านั่นน่ะ เป็นผู้ได้รับความเจริญ คือได้รับความสุขในปัจจุบัน ถึงได้มีว่าผู้จะไปสุคติได้ก็ต้องมีศีล จะมีโภคทรัพย์สมบัติมากๆได้ก็เพราะมีศีล ที่พวกเราอยู่กันมากมายเนี่ย คิดแล้วก็30 40 50ทั้งพระทั้งโยม อยู่กันได้สบายเพราะอะไรเพราะมีการสำรวมระวังรักษาศีล ศีลนี่แหละทำให้มีโภคทรัพย์ให้มีจิตใจเบิกบานร่าเริงเพลิดเพลินเจริญใจอยู่ด้วยกัน ผาสุก ไม่มีการเบียดเบียน มีอะไรบ้างก็อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน จะให้ดีแบบ ไม่มีอะไรเลยไม่ขัดใจเลยหรือว่าดีที่สุดเลยก็คงยาก แต่ก็ทุกคนก็รู้ว่าอโหสิอโหสิ นี่เป็นการให้อภัยซึ่งกันและกันเป็นบุญเป็นกุศล เพราะทุกคนมาเนี่ยเพื่อต้องการบุญ บุญนำมาซึ่งความสุขสุขโขปุญญสะอุจโย การสั่งสมบุญนี่นะนำมาซึ่งความสุข สุขกายสุขใจสุขกายหมายถึงไม่มีเจ็บมีป่วยไม่มีเป็นโน่นเป็นนี่บ้าใบเสียจริตผิดมนุษย์ไม่มีละ คือดี เป็นคนมีสติดีมีสมาธิดีปัญญาดีอันนี้แหละบุญที่เราสั่งสมอยู่เดี๋ยวนี้ต้องการ ให้เรารู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า และขอให้ทุกท่าน ที่มาบำเพ็ญภาวนาก็ขอให้ได้ดังที่ท่านตั้งปณิธานอธิษฐานยังไงก็ขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จทุกท่านเทอญ ไปแล้ว เดี๋ยวพูด